ผู้หญิงที่ตึกเก่า10เสียงกรีดร้องของอิงฟ้า เมและมินดังก้องไปทั่วโรงเรียนที่บิดเบี้ยวราวกับฝันร้าย เงาดำของท่านผู้นั้น พุ่งเข้าหาพวกเธอราวกับงูพิษ มันพันรอบแขนขาและลำคอของพวกเธอ บีบรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆอิงฟ้า พยายามดิ้นรน แต่ร่างของเธอหนักอึ้งเหมือนถูกดูดเข้าไปในโคลนดำมืด เจ้าหนีข้าไม่ได้ เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังอยู่ข้างหู ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัว ความรู้สึกเย็นเฉียบซึมเข้าสู่กระดูก เรากำลังจะตายงั้นเหรอ เธอมองไปยังเมและมินทั้งสองตัว สั่นดวงตาเบิกโพลงราวกับถูกบางสิ่งครอบงำ และจากเงาของพวกเธอ บางอย่างกำลังโผล่ออกมาเงาสีดำทะมึนเริ่มยืดยาวบิดเบี้ยวกลายเป็นรูปร่างของพวกเธอเอง แต่หน้าตาของมันไม่มีดวงตาไม่มีปากมีเพียงรอยฉีกกว้างของรอยยิ้ม อันน่าสะพรึง พวกมันกำลังจะเข้ามาแทนที่พวกเธอ เสียงหัวเราะจากความมืด อิงฟ้า ทำอะไรสักอย่าง เสียงของมินดังขึ้นอย่างหวาดกลัว เธอพยายามดิ้นรนเพื่อฉีกเงาที่พันรอบแขนของตัวเองออก แต่มันเหนียวแน่นราวกับมีชีวิต เงาปีศาจของพวกเธอค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แสงสีแดงจากดวงตาของมันจ้องมองด้วยความหิวกระหาย หากเจ้าถูกแทนที่ เจ้าจะหายไปตลอดกาล เสียงกระซิบของท่านผู้นั้นดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะไม่มีวันเป็นตัวตนของเจ้าอีกต่อไป ทันใดนั้นเมกรีดร้องสุดเสียงเงาของเธอพุ่งเข้าใส่เธอ มันอ้าปากกว้างออกกว่าปกติจนกรามแทบฉีกขาด ก่อนจะพยายาม กลืน เธอเข้าไป ไม่ อิงฟ้าตะโกนก่อนจะตัดสินใจทำบางอย่างที่เธอไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือไม่ เธอใช้แรงทั้งหมด กัดแขนตัวเอง เลือดไหลซึมออกมาความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา ทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตาเงาของเธอสะดุ้งเฮือกก่อนจะกรีดร้องออกมา เลือดต้องแลกด้วยเลือด มันกลัวความเจ็บปวดของเรา อิงฟ้าพูดเสียงสั่น ถ้าเราทำให้ตัวเองเจ็บ มันจะสูญเสียอำนาจ เมกับมินบยักหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พวกเธอจะเริ่มทำร้ายตัวเอง เมใช้เล็บกรีดลงที่แขนของตัวเอง ขณะที่มินหยิกเนื้อตัวเองจนเกิดรอยแดง เสียงกรีดร้องจากเงาดำดังขึ้นราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจะตาย มันบิดตัวไปมาดิ้นรนเหมือนถูกเผาไหม้จากภายใน และในที่สุด มันก็เริ่มละลายไปกับความมืด แผนที่ผิดพลาดเมื่อเงาปีศาจสลายไปพวกเธอทั้งสามคนก็ล้มลงกับพื้น หอบหายใจหนักร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อและรอยเลือด เราทำสำเร็จแล้วใช่ไหม มินพูดเสียงสั่น อิงฟ้าหันมองรอบตัวทุกอย่างเงียบลงไม่มีเงาดำไม่มีเสียงกระซิบ แต่เธอยังรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เธอเหลือบไปเห็นบันทึกที่ตกอยู่ใกล้ๆ และพบว่ามีบางหน้าที่พวกเธอยังไม่ได้เปิดดู เธอค่อยๆ พลิกไปยังหน้าสุดท้ายและทันใดนั้น หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น พิธีกรรมจะสำเร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ เจ้าของเงาเสียสละตัวเองทั้งหมด เดี๋ยวก่อน อิงฟ้าพึมพำ มันหมายความว่า เงาของพวกเธอยังไม่ถูกทำลายทั้งหมด เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง และในเงามืดที่หลงเหลืออยู่ ท่านผู้นั้นยังคงอยู่เงาดำแสยะยิ้มดวงตาสีแดงของมันเรืองรองกว่าเดิม เจ้าทำให้ข้าอ่อนแอลองอ แต่ข้ายังไม่ตาย และพวกเจ้าก็จะเป็นของข้าต่อไป ห้องเรียนที่ไม่มีทางออกหลังจากเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น ทุกอย่างรอบตัว พวกเธอเปลี่ยนไป ห้องเรียนที่พวกเธอยืนอยู่ค่อยๆบิดเบี้ยว รอยแตกร้าวผุดขึ้นตามกำแพง เฟอร์นิเจอร์เริ่มเน่าเปื่อยเหมือนถูกปล่อยร้างมานานนับ10 ปี บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบลงอย่างน่าขนลุก เรายังไม่รออดอ อิงฟ้าพึมพำ น้ำเสียงของเธอสั่นไหวเมหันไปมองประตูห้องเรียน เธอรีบวิ่งไปหมายจะเปิดมันออก แต่ทันทีที่เธอจับลูกบิดแกรก มันถูกล็อกจากด้านนอก มันขังเราไว้ เมกรีดร้อง จู่ๆกระดานดำที่เคยว่างเปล่าก็มีตัวหนังสือสีแดงค่อยๆปรากฏขึ้นราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังเขียน ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ เพราะที่นี่เป็นของข้า เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเงาดำ เริ่มซึมออกจากกำแพงและพื้นห้อง ค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างสูงชะลูดดวงตาสีแดงวาวโรจน์ท่านผู้นั้นยืนอยู่ตรงหน้าพวกเธอแล้ว ภาพสะท้อนของคนตายเมถอยหลังไปชนโต๊ะเรียนเธอกลั้นหายใจเมื่อละสายตาจากมันไม่ได้ แกต้องการอะไรจากเรา มินตะโกนด้วยความโกรธปนหวาดกลัว รอยยิ้มบนใบหน้าของมันกว้างขึ้นผิดมนุษย์ ข้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเจ้า แต่พวกเจ้าต่างหากที่ต้องการบางสิ่งจากข้า ทันใดนั้นกำแพงห้องเรียนก็กลายเป็นกระจกบานใหญ่ สะท้อนภาพพวกเธอทั้งสามคน แต่ภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่พวกเธอ เงาที่ปรากฏอยู่ในกระจกเป็นร่างของนักเรียนที่มีใบหน้าซีดเซียว ดวงตากลวง โบเหมือนคนตายริมฝีปากฉีกกว้าง จนเห็นเหงือกดำปี๋ พวกเธอจ้องมองภาพนั้นด้วยความตกใจ นี่มันอะไร เงาดำหัวเราะแผ่วๆ พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าพวกเจ้าเป็นใคร พวกเจ้าไม่เคยมีชีวิตอยู่จริง คำสาปของโรงเรียนต้องห้ามคำพูดนั้นทำให้พวกเธอเย็นวาบไปทั้งตัว แกหมายความว่ายังไง อิงฟ้าตะโกนน้ำเสียงของเธอสั่นระริก เงาดำค่อยๆขยับเข้าใกล้พื้นที่ใต้เท้าของมันบิดเบี้ยวเหมือนเงาเหลวที่ไม่มีรูปร่างแน่นอน มันยกมือขึ้นมาและชี้ไปที่บันทึกเก่าแก่ที่ตกอยู่บนพื้น พวกเจ้ามาที่นี่ เพราะต้องการค้นหาความจริง และความจริงก็คือ มันกระซิบเบากระซิบเบา พวกเจ้า เป็นเพียงเงาที่เหลืออยู่ของนักเรียนที่ตายไปแล้ว ความทรงจำที่ถูกลืมทันทีที่มันพูดจบภาพในหัวของอิงฟ้าเมและมินก็ปะติดปะต่อกันในฉับพลัน พวกเธอเคยเรียนอยู่ที่นี่ พวกเธอเคยมีชีวิตอยู่จริง แต่พวกเธอไม่เคยรอดออกไปจากโรงเรียนนี้ ภาพเหตุการณ์ในอดีตแวบเข้ามาเสียงหวีดร้องในคืน ฝนตกคราบเลือดบนพื้นห้องเรียนเงามืดที่พุ่งเข้าใส่ พวกเธอถูกสังเวยให้กับโรงเรียนแห่งนี้ และสิ่งที่พวกเธอเป็นอยู่ตอนนี้ คือเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม่ มันต้องมีทางออก อิงฟ้าพึมพำ เธอปฏิเสธความจริงนี้ไม่ได้ แต่เธอไม่อยากยอมรับมันเงาดำนั้นยื่นมือออกมา มาสิ ยอมรับความจริงซะแล้ว เจ้าจะได้ รวมเป็นหนึ่ง กับข้า เมและมินตัวสั่น พวกเธอไม่สามารถขยับร่างกายได้เหมือนถูกสะกดด้วยความกลัว แสงสุดท้ายก่อนดับสูญอิงฟ้า กัดฟันแน่น เธอจับมือของเมและมินไว้แน่น พวกเราอาจเป็นเงา เธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น แต่เรายังมีเจตจำนงของตัวเอง เธอหลับตาลง และนึกถึงช่วงเวลาสุดท้าย ก่อนพวกเธอจะตาย มันเป็นคืนที่ฝนตกหนัก พวกเธอถูกขังอยู่ในโรงเรียน เงาดำเริ่มออกมาจากทุกซอกมุม และพวกเธอถูกมันกลืนกิน แต่เธอก็จำได้เช่นกัน ว่าก่อนที่เธอจะหมดสติไปเธอเห็นแสงบางอย่างแสงของจิตวิญญาณที่ยังไม่ยอมแพ้ พวกเราอาจตายไปแล้ว อิงฟ้าเปิดตาขึ้น ดวงตาของเธอฉายแววแน่วแน่ แต่พวกเราไม่จำเป็นต้องเป็นของแก ทันใดนั้น แสงสีขาวสว่างวาบออกจากตัว พวกเธอ เงาดำส่งเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวน มันถอยหลังดวงตาสีแดงของมันสั่นไหว ไม่ เจ้าไม่มีทางตัดขาดจากข้าได้ แสงนั้นลุกโชนขึ้นจนท่วมท้นห้องเรียน พวกเธอรู้สึกได้ถึงร่างกายที่เบาขึ้น เสียงกระซิบที่เคยดังอยู่ตลอดเวลาค่อยๆจางหายไป และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่แสงจะกลืนกินทุกอย่าง โรงเรียนก็หายไปบทสรุปของเงาอิงฟ้าเมและมินลืมตาขึ้นอีกครั้ง พวกเธอยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียน ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นไม่มีเงาดำไม่มีเสียงกระซิบ พวกเธอเป็นอิสระแล้ว เมหันไปมองอิงฟ้าและมิน เรารอดแล้วใช่ไหม อิงฟ้ายิ้มจางๆ ใช่ เราหลุดออกมาแล้ว แต่ก่อนที่พวกเธอจะได้เดินจากไป เมเหลือบมองไปยังประตูโรงเรียนเป็นครั้งสุดท้าย และในเงาสะท้อนของกระจกบานหนึ่ง เธอเห็นเงาของท่านผู้นั้น ยืนอยู่ข้างหลัง พวกเธอรอยยิ้มของมันกว้างขึ้นก่อน ที่มันจะกระซิบแผ่วๆ พวกเจ้าอาจจะออกไปได้ แต่พวกเจ้าจะไม่มีวันลืมข้า